นี่ อ่ะล่ำจังน้อยบัดนี้ บ่เมาก็บ่คือเก่าละบัดนี้ อ้าวซ้ำนี่หาฉีบ่คนตายเบิดบ้าน เอาล่ะเพิ่นว่าโลกเอ้ยโลกโลกกิ่งโลกวนคนเอ้ยคนคนสัวคนดีป้านหางเคียงคอยขาก้อยแหนงนางตาฟอน คนมีคนจนแต่บ่พ้นความตายแล้วพระเพิ่นจังว่าในจังวัฏสังขลาสังขารทั้งหลายมันคอยมันเงียงมันบ่เที่ยงมันโค้ง คนเอ้ยคนอย่าสะพากันหลงว่าโตโก้งามหลายลงเนื้อเมากายลงลายลืมแก่ลงเมียลืมพ่อลืมแม่ระวังแน่ความตายสิมาหอดมาถึงให้สร้างน้ำทำบุญเพื่อเป็นทุนเสบียงทาน ข้ามวัฏสงสารระวังเด้อทุกทานให้จำ ไว้ แม่เกสรเจ้าคือสิมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเนาะ เดี๋ยวนี้คอยวิ่นแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ละเนาะ เอามันก็เมาเนาะ คนเอ้ย โอ้ยห่อไห้หอดใส่ถุงใส่ไทยแต่เนาะกูมาสั่งแท้ กินแล้วก็แล้วไปรถเปียงเด้อนี่ ขวดมันบ่ค่อยดีเท่ใส่ถุงพลาสติก <laughs> มันหนัก เอาละฮะนี่เพิ่นว่าการล้ำนี่ไผดีไผสัวการล้ำนี่ไผดีไผสัวแม่นเจ้าล้ำดีกว่าข่อยก็มาสิ่งย่องให้ดีล้นเหลือเจ้าของฉันว่าฉันถูกต้องผิดกะสร้างหัวคนสุภาษิตสอนมาจือจำคำทานอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นตัวของตนจะเพิ่งตนโตได้โตได้ตัวบ่ดีเสียแล้วอาศัยคนบ่กะทาแม่นละสิสัวปานมากะยังย่อยกไว้เพราะอะไรเพื่อเจ้าของพันว่าท่านถูกต้องหรือว่าจะบ่ถูกต้องท่านยองว่าเจ้าของดีแม่นไผแพ้ก็คือกันบ่บักนินท่าพื้นคุณยองคุณฉันยองฉันกันมาดี <laughs> ไปกะเยี่ยมเนาะ แต่ว่าแปดขวดปุ่นเนาะ ฉันยองฉันคุณยองคุณขันมาดีน้ำพร้อมน้ำพร้อมหัวคนก็ตกเสือฉันเหนืออยู่แล้วแห้งยองแห้งดีคุณตีลำซ้ำนี่ยกยองบ่มีผลฟังไปโดนแห้งเสียจืดจางไปเรื่อยฉันแห้งดีแห้งยองแห้งยองแล้วกลมกันออมออมเด็กก็หอมคิดไปไปยืนไกลบ่อยากหนีส่งแสงขีดสิมีกินบ่นอหือส่งแสงขีดสิมีกินบ่นอหือมือแล้วก็เหี่ยวปันแล้วจมูกขมคมเหลียว คมหลิวปิวไปเลยย้ำยองสองหิมพระประคังน้ำนันนามนั่นนะก่อนยังและก็ได้ปันท่านพระมหาไม่อยากฟังแน่ค่ะเดี๋ยวละสิว่าฉันคุยเอาเลยแต่ก่อนฉันละไล่มาจนเกียงเมาเพียงนิดเฝ้าเพียงนอละพ่อเป็นแบบจางสละอาคือต้นฟังไม่หูคนฟังบาดนี้สิได้ว่าสละอาตัวของฉันว่าเสียวฉันนะไม่คงเห็นแล้วละก่อนศาสตร์จ้าจ้าเบิ่งก่อนลำฉันดะเหือไหลสะสะกับพ่อปานกับพระสมบัติสมมากสิว่าสละอาไปหน้าไปป่าสับนอคามาต้มใส่ป่าตักออกมากินสาบอนดาป่ากะป่าตายหากินแล้วตายสางตายสางตายสายแนวกินแกงปลาฟ้าแซ่บไม่อายหาลำได้เบิดทุกทากะสวาลำลำสาลาอีมาลำสัมมาสัมมีสัมมีมาคือให้สีสีตาเปียกอีจี อีจี อีจีเป็นผู้ใดมาตีของสันตีปีเห็นเขาตีแม่นเขาหิก็จะเขียดของจี ของจี ของจีข้ามันสันอีหลีหอมเขาสานตีสาลาอีตาเตียงเก่งเสียงก่อนลมพันตองใบตองดังวีลมพันตองใบตองดังวีนกขี้ทีห้ำห้องเดินต้นงาขีงาขีขนังนี้มาในลุงบอนวีพันนันนามนั่นนาละวะเดือนสีคอยคอยสุขบ่มีเหลียวเหลือเบิ่งห้องปีย้อยพันแหลมไปพอกี่ดีกินดีกินดีถ้าพี่สิบ่ต่อยหอยกี่บ่เปลี่ยนสีกันดำกินเนี่ยมาคือปีกาบตีสะลาอีละก็ได้สะลาไอละก็ของหลองแม่แสงจันทร์สะลาไอว่านั้นหูไปล้ำไปหุ่นไปน่ะสิแลนน้ำจนได้หุ่นไปไก่คุณไปกะสิเลวไว้แลนใส่ไปใส่บ่ได้เสียวไม่หาไถเห็นต้นไม้นกใส่ไหลสับใส่ถ้าหากถอยลงไปสิอดไฟทางไตบ่จักตับบ่จักไตทางไหนเอาไฟใส่ ไฟใส่ ไฟใส่ไปก็ไปบ่ได้นอนอยู่ง่ายจังแม่นได้ลำใส่แนวใดยังว่าบ่ลำไข่เฮ็ดปากบ่ได้หมอละบ่ใส่ยืนให้ ยืนให้ ยืนให้เลี้ยวนับตะกองใหญ่ ยืนให้เลี้ยวนับตะกองใหญ่ก็ได้ทอให้ทางไตตะบ่ไหวทางไตเพิ่นบ่ไหว อย่าอย่า หนีแน่นะ สั่งสั่ง อ่ะ คอยไปคอยมาสะก่อน เออ เพราะว่าทางนั้น เริ่มสิบ่คอยฟังล่ำแล้วบัดนี้หันหน้าเขาหากันอีหอมจันมันกินเป็นขวดมันสิแตกปานนั้นมันคือบ่เมาบ่ปะ <laughs> คาถาดีๆแม่คาถากันเมานี่ดิ อีหลีเด้ร้องประจำแล้วไปเฮ็ดเบิ่งเด้อบ่มีเมากันทอกินได้เบิดมือบ่มีเมา <laughs> นี่แต่นอนเมเปียดเลดตัวนั้นละ อ่ะฉะนั้นแล้วให้สร้างน้ำก็ทำบุญนี่แม่คือหมอลำที่ละวัดละว่าสังขารยืมเพิ่นมาค่ะมันไม่ใช่ของเขามันไม่ใช่ของเราเป็นของสังขารเกิดแก่เจ็บตายฉะนั้นสร้างน้ำทำบุญเขาไว้บุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่ดอกพากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาบุญผู้บ่กิน คำว่าบุญบุญนี่คำว่าบุญบุญนี่หากเป็นคู่คือเงาเฮาหากติดตามเฮาคู่สุวรรณบ่มีเว้นย่ำเฮาพามันเล่นดอกพามันเต้นแลนย่ำเฮาแอแอนฟอนโอ้ยเงาโอ้นั้นกแอนตาม พยาคามแม่น้ำดอกโอคะสงสารไปสวรรค์นิลพาน ให้มัน ทำท่านไว้คำว่าบุญบุญนี้คำว่าบุญบุญนี้เป็นคุ้มท้องเด้อคุ้มใหญ่ขโมยลักขบอได้ ที่แม่เกสรกับพอแสงนั่นละ เออทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เออบ้านใหม่ใส่ยาเต็มบุญแล้ว อยู่สูงกินเย็นเด้อแม่เด้อ เลี้ยงพระเลี้ยงคนได้อิ่มหนำสำราญเนาะแม่บ่อึดบ่อยาก เออเต็มท้องเต็มใส่แล้วมีแต่ความมวลความซื่นยามกลางคืนก็มีหมอลำพร้อม คำว่าบุญบุญนี้เป็นคุ้มท้องเด้อกลุ่มใหญ่กะบ่อยลักกะบอนได้ กะบ่อยลักกะบ่ได้ โอ้ยตายแล้วกะจังเฮา โอ้ยทานแล้ว อย่าจม น้ำ เออ โอ้ย โอ้ยนอนอ นา แต้มตื้มใส่กันอีกเจ้าบาทสะกอนบาปเป็นเจ้าไรบุญเป็นใจเออบุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่ดอกพาการคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาบุญผู้บ่กินบุญบุญนี่บ่มีขายในตลาดได้แม่แม่ท้องแม่บัวไข่บุญบุญนี่บ่มีขายในตลาดปาดแบ่งกันบ่ได้คือสินสั่งกิโลไผอยากได้เฮ็ดเอาทำเบาเจ้าเงาอีกจักบาทสักก่อนบาดนี้เอาไป ปาดกล้วยอีแม่ แม่เมี่ยงแม่แม่มันหน่วยใหญ่ดิแท้แม่ ใส่ปุ๋ยหยังบันเถาะ
อุ้ยกามาเอาไว้เอาไว้สามอาทิตย์จังสิสุก
นี่ เออก็ดีละ อามาบันนี้แม่เกสร นั่งโดนละเด้อ นั่งโดนแล้วไม่ตาสิรับเด้ขันกินปานนั้นแล้ว <laughs> อาเช่นพี่เช่นน้องมามวนน้ำกันเด้อบันนี้เด้อ ฝากนะ
เอิ้นคุณนายกัญจนานั่นน่ะมาฟ้อนน้ำเฮานั่นน่ะใหญ่เออกู้ศาสตร์ไปซะเมียนไปซะคุณนายเอาเสียงมานั่นแล้วเฮาบ่ได้นั่งดอกบัดเนี่ย โอ้ยแม่เป้ผมสมเราเฮ็ดบุญเนาะ ของแท้เลย นี่แหละผู้สิได้บุญเต็มกับเต็มส่วนมาแม่พอแสงพอแสง <laughs> สวยแม่เขาเด้อบัดเนี่ย เออไทยบ้านแฮดก็ลุกขึ้นมาเด้อบัดนี้ครับสมมาไก่ในเด้อไทยเฮานั่นแม่ลำดวน เออแม่ไล่น้ำนั่นน่ะ อย่ามากินยางอ่างลูกไส้อยู่บนกับแยบกับแยบอยู่นั่นสองเท่า
เจ้าคืดคือข่อยพอ
อืม
ข่อยคืดอยากเห็นแม่ไล่ฟ้อนไหม
อืม
ผู้อื่นข่อยเห็นเบิดแล้วแม่ลำดวนแม่ซาข่อยก็เห็นอยากเห็นแม่ไล่
เออค่อยเคยเห็นอยู่ <laughs> แสดงว่าคอยบุญหลาย เอองานเล่าเนี่ยเราฟ้อนอยู่เนี่ย อ้าวฮันนี่
โอ้ยบ้าติดให้ถือไว้ซื่อๆโอ้ยมันโพดมันโพ มีแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวจริง เออคุณนายกันจนา ขอบคุณนะคะที่รักกันฮักกันไปโดนๆเด้อ ขอบคุณหลายๆแฟนคลับแฟนหมอลำ อ้าวฮานี่แม่แม่แม่วันนี้เจ้าแม่นสัทธรธรรมท่านสั่งกอใจของเพิ่นเด้อละแม่นทั้งต่อละสวรรค์นี้ผ่านตั้งพาลูกกันพันละมาธรรมทานวันพืชเพื่อออกจากเด้อแม่นความมืดยุ่งยากในใจจึงได้มีแม่นใจสวัสดิใจตั้งเทียงตั้งเทียงเด้อน้อคนเอ้ย บ่ได้คอยได้เอียงได้เงียบเสนาเสหลังบุญเด้อแม่นั้นเป็นละพลังอยู่ในความเสือบ่ได้เปิดบ่ได้เบื่อท่านหน่อยท่านหลายตั้งเลยแต่บ่ได้มันท่านตายท่านตาละบุญน้ำก็เกลือคือเพิ่นเสียมันไปแล้วละคือละมาคือเขาไปดันเด้อบ่ดันเด้อดันเด้อไปเด้อแม่ฮอดลูกฮอดเต้าฮอดเต้าซุ้มเจ้าพุทธธรรมสุดประเสริฐมันเลิศว่าบุญอยู่นำคนบ่กัดสนเด้อแม่นปัญญาปัญญาพุทธธรรมท่านไว้ทานาไม่ศีลละไม่พังบารมีนั้นสำคัญทุกอย่างกระทั่งนั้นนา นั่นเดือทางเด้อแม่ทำยกขึ้นนางกระดังไหลขอต่อเติมมาลันนี้ตัวของฉันเด้อแม่นเสลือแม่นเส้นเลือว่าเติมเรื่องทำบุญมีต้นทุนเด้อแม่นหลักจับนับมาหลายรุ่นคนดอกแม่ละบ่ทำบุญไว้บุญว่าจะมีใจคิดเสือเสือเด้อแม่ฮอดลูกฮอดเมียเสือเด้อพ่อฮอดลูกฮอดเต้าฮอดแต่จะมาเขาครองงานและลูกหลานแม่นอีกซ้ำผมพำน้ำกันนั่งหาแนวด้วยละแม่นมางานมางานเสพงานของเจ้าเมื่อให้ซุ่มแม่นลุงป้าว่าส้มเสินให้นั่นเด้อบ่นั่นเด้อนั่นเด้อให้เด้อแม่สนุกเกิกเกินเกิกเกินละขึ้นนี่แจ่มใสบุญอินหลีในทำเพิ่นเด้อละแม่นบอกไปว่าเราบ่เกี่ยวเด้อแม่นสุนลาเป็นละมกวางเด้อแม่นมึนเมามึนเมาบ่มีสารสับเจนะทำสอนเสียมสอนสิว่ามีจริงคักแน่ก็เพียงนั้นนาอันเด้อเพียงเด้อแม่สวรรค์รับรู้รับรู้เห็นหูของเดียวบุญเด้อแม่ละบ่กอดบ่เกี่ยวบุญเด้อแม่ละบ่กอดบ่เกี่ยวสดชื่นทางในมีใจใส่แม่นศรัทธาก็เติมเสริมล้นเดี๋ยวให้ละคนเด้อมันมาช่วยมาจมาได้อันเด่นอังจางนั่นเด้อบ่นั่นเด้อนั่นเด้อจ้างเด้อแม่หมอลำมาฟังให้ละพ่อแม่เด้อแม่นพี่น้องเป็นว่าย่อยองบ้านนี้ในครั้งนี้คนเรียกว่าได้ละแม่นจัดงานแต่การกินเด้อแม่นการทานการทานแบ่งไปคนกำคนละบ่ทำเด้อแม่นบุญไม่ทำบุญไม่ในสวรรค์สิลิงลำจำไว้เด้อพี่หมอลำผู้ละที่ลำเด้อแม่นกูน้องตุนออกมาถึงหันหวมกันท่านละสวรรค์มันมานักกะคืออยู่น้ำเฮาผู้ดอกแม่ละเพิ่นมีสินท่านสู่วันแรงมือผู้เพิ่นถือเด้อมันหลักแต่มาได้ทำขัดแย้งกะบ่นั่นนานั่นเด้อบ่เด้อแม่เบียดเบียนตัวเองและละผู้เด้อมันอีกซ้ำอีกสบจำไม่ยาลงบ่หากงเด้อมันหาสอหาสอต่อเลผู้อื่นบ่เด้อแม่มีการเว้าเพื่อนเว้าเพื่อนเฮือนไก่แลไก่นี่ละเพิ่นแม่นกำว่าสวรรค์อยู่น้ำคนบ่กัดสนเด้อแม่นเงินทองเงินทองมากมายหลายลูกก็ไปแล้วคนในห้องในห้องสวรรค์ทองคักแน่จำไว้เด้อกันคุณพ่อจำไว้เด้อกันคุณแม่ผู้สะขาวเด้อมันสเลมสันแล้วว่าเจนี่เชื่อเอาพ่อกอดเกี่ยวมันลูกเต้าเขาเด้อแม่ละกะเราดูแลช่วยกันหามากันทำเวียกงานการสร้างบุญละจะเป็นเด้อแม่นละกลางความจริงสุดยอดยากดอกผู้ละเสียได้จำไว้อย่าลง ในเฮียนจะมาอีกแล้ว
นี่แหละโสไต่ลงหันมาอย่างนอผู้ใดยาวถานอทางบน
ไปว่ามันคือคักเนี่ย อุ้ยเนาะ ตัวตายตัวแทนล่ะเนี่ย <laughs> ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วรักดีตัวหามจั่วถ้ารักชั่วต้องหามเสาเด้อแม่เด้อ อานี่แม่ไอ้แม่จังมาฟังแม่นเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาพวกสีกุมแม่นสีกับว่ากุมมารผ่านญาติกับเด้อแม่ทั้งพวกนักปราชญ์นักปะบะเก้าไม่ทั้งหมดลำมือนี้ตั้งใจฟังเด้อแม่นก่อนสุภธรรมโมธรรมะตั้งใจฟังเด้อแม่นคำพระเทศธรรมโมอาตยาตโนนาโตภาสิทธาใบมาไปไปของบุญอันใหญ่อันใหญ่ได้ให้ทางทำลำมือนี่สิทำบาปแม่นทำกรรมทำบุญเด้อโทษสิ่งละที่เป็นเด้อแม่นละประโยชน์ประโยชน์กะไรมิจจายังแสดงให้คนฟังเป็นโตคักแนมคักแนมคักแนมเด้อน้อคนเอ้ย มามือนี่แม่เมียงกระเป๋าแดงมันก็สืกสโลกคักแท้ <laughs> ไอ้กระเป๋าแดงงามงามแม่มือนี่ เอ้ย จังถึงมาเด้อแม่นเผยแผ่เผยแผ่ทางศาสนาแม่แม่ผู้แสดงนี่ก็ได้พลาเป็นตัวโยโหว่านาเด้อแม่นในโปในโปพายพาทำเป็นเด้อแม่เราผู้สั่งผู้นำตื่นเข้าเป่าลองส่วนนั่นนาอันเด้อส่วนเด้อแม่เอาพวกพี่น้องเข้าวัดจำศีลแม่แม่ผู้จังสีวัดเพิ่นตายสิได้เป็นละพระอินทร์อยู่ทั้งสันฟ้าเสียให้เป็นเด้อแม่นหัวหน้าหัวหน้าวาจายุ่มพี่บ้านพวกมู่เจ้าสิพี่บริวารแทนแทนปีนแทนปีนแทนปีโอแทนละปีพวกนั้นเด้อละมุกีตานีตันนี้เราบ่กินบ่ทานน้ำเราบ่เพิ่นตายไปนายจ่ายมพี่บ้านคนมีตินเคียพี่เด่นหัวนั่นนาปีเด้อแม่เรามุขีตันนี้เราจงถึงมือพอเขามีกันนางเสือละบาละจี้จี้แจงมีกว่ากดเด้อแม่นละตะแนงตำแหน่งเป็นธรรมดามีว่าก็เด้อแม่นคนหาคนหาไต้สวนบุญบาปเป็นเดนอนั่นนาเป็นเด้อแม่หาบุตรข้างล่างหน้าโลกเล็กแหลมบุญเด้อบาปก็ต้องแนะนำหอกองวัฒนธรรมดีและจะได้รับแต่ความดีจะต้องมีแม่นความสุขในภายภาคหน้าพ้นดอกแม่จากการเป็นบ้าตามืดเมามัวเป็นละผู้มีเด้อแม่นตนตัวเราพันบุตรพองบุตรพองบุตรพองบุญกุศลเด้อละแม่นน่ะจองบุญกุศลเด้อละแม่นน่ะจองจากมืดโมหะให้เด้อแม่จากกาวิชาความหลงความโกรธเป็นเด้อแม่ละผู้พ้นจากโทษรับศีลรับพรรักษาศีลอันน้ำบุญบำบัดปัดเป่าหันหลังใส่ได้ละแม่นบาปเก่าทั้งหน้าทำบุญยาสีให้แม่นขาดทุนเกิดเป็นละมนุษย์เกิดมาพบเด้อแม่นละพระพุทธพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาให้เจริญเมตตาศีลสมาธิในกว่านี้เพิ่นจำได้ว่ารอบรู้โดยตรงจิตใจให้แม่นจำว่าทำท่านยาขาดนี่ละสับเด้อแม่นนักปลาดีนักหนาให้ว่าเจ้าจำสาสัทธายาแม่ไปใส่ละนั่น กลับบ้านแล้วตี จ้าขอบคุณนะคะ
ไปแลกเงินมาแจกหมอลำ
มันแมนอยู่ที่คือบายบายกันแล้วแล้วก็ตัวให้คอยดีใจเนาะ เอาอยากฟังแบบอยู่ในโทรทัศน์พอนะ อยู่ในโทรทัศน์กับคันรายการดูโพดว่า